Welcome back, Queen Serena. Consider us your humbled servants. 'Cause if looks could kill, we wouldn't want to be Dan Humphrey.
ตื่นได้แล้วมีเรียนมีเรียน
ครับ
เฮ้
เฮ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับ
โอ้พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายกิตตวิเศษนะครับชื่อเล่นกิตนะครับรหัสศูนย์สองหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรองอมลยอดหนูนะคะ ชื่อเล่นน้ำค้างค่ะ รหัสศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ
อ่าวันนี้เรามาทำอะไรครับพี่น้ำค้าง
วันนี้นะคะเราก็จะมา Reflection สัปดาห์ที่ สิบ กันค่ะพี่กิ๊ก
ถูกต้องนะครับสัปดาห์ที่สิบเลขสวยมากแน่นอนคลิปนี้จะต้องได้
เต็มสิบค่ะ
สิบ สิบสิบแน่นอนอ่ะถ้าเราพร้อมกันแล้วเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับไปกันเล
ไปเลย
ย
She's ready, she's steady, she's up on her feet, dancing on the water to her own kind of beat. She's in it, she's on it, she's rocking her skills, tearing up the current like a girl's got gills. Pop up, lean inside, side, lay back, hang ten, go for a ride. Catch that curl, get into the tube, do the mahi mahi, make your tail fin move. She's the queen of the waves. Check it out, she's spinning that board around. Queen of the waves. No one's gonna take away her crown.
Her Majesty is dropping in.
Surf's up, bow down. She's the queen of the waves.
เอาพี่กิ๊กไปไหนมาเนี่ย
ใกล้ถึงเวลาเรียนวิชานี้แล้วนะครับ วิชานี้เรียนกันตอนเวลา
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะพี่กิต
อ่า เริ่มปุ๊บเข้าห้องปั๊บเราทำอะไรครับ
เราจะต้องเซลฟี่ตัวเองก่อนนะคะเพื่อเช็คชื่อค่ะ
ใช่ไหมครับ อ่า แล้วถ้าเกิดเราเช็คชื่อหลังจากเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องครับ
เราก็จะมาสายนั่นเองค่ะพี่กิต
อ่าโอ้โหน่าเสียดายเนอะงั้นเราก็ต้องรีบมาเรียนถูกไหม
ใช่แล้วค่ะอุ้ยพี่กิต
อ่า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้ว
เรารีบไปเรียนกันนะคะ
ใช่ไปกันเลยอ่าเรามาเข้าสู่ช่วงกิจกรรมกันนะครับ ว่าในสัปดาห์นี้เราได้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างครับพี่น้องครับ
ได้ค่ะ แล้วกิจกรรมแรกนะคะเราได้ทำกิจกรรมอะไรคะพี่กิต
อ่ากิจกรรมแรกนะครับก็คือ Loving Kindness Meditation ครับ
อืมมันคือกิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรมนี้ครับคือกิจกรรมที่อาจารย์ให้เรานั่งสมาธิครับพี่น้องครับ ให้เรามีสติครับอยู่กับลมหายใจจดจ่อกับลมหายใจของเรานะครับ ให้เรานึกถึงอะไรครับพี่น้องครับ
อ่าให้เรานะคะได้นึกถึงทบทวนนะคะชีวิตของตัวเองค่ะ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยนะคะนึกถึงหน้าพ่อแม่นะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆตัวค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วก็รวมถึงคนที่ลำบากกว่าเราครับ แล้วก็ที่อาจารย์ยกตัวอย่างก็คือ
ใช่แล้วค่ะ
คนที่อยู่ในสงครามอิสราเอลเนาะ
ใช่แล้วค่ะน่าสงสารมากเลยค่ะ
ใช่น่าเห็นใจมากครับพี่น้ำค้าง ในส่วนของการนั่งสมาธินะครับ การนั่งสมาธิอ่ะมันทำให้เราเนี่ยได้มีสติจดจ่อเนาะกับสิ่งที่อยู่รอบข้างเราในปัจจุบันครับทำให้เราเนี่ยสามารถวางแผนวางแผนงาน มีความอดทนอดกลั้นได้
ใช่ค่ะ
สามารถมีสติปัญญาเกิดขึ้นได้ในการนั่งสมาธิครับ
ใช่ค่ะอ่าแล้วก็การนั่งสมาธินะคะก็จะช่วยให้สมองปลอดโปร่งค่ะพี่กิตแล้วก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดได้ค่ะ
อืมครับแล้วความรู้ดีๆนี้นะครับมาจาก Free Mo Care Clinic นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณทางคลินิกเนาะที่มาเผยแพร่ความรู้ดีๆเกี่ยวกับการนั่งสมาธิให้เรานั่นเองครับอ่ะหลังจากเรานั่งสมาธิเสร็จครับลืมตาขึ้นมาปิ้งอาจารย์ให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
reflect ใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะอาจารย์ให้เราแสดงความรู้สึกผ่านเพลเลตค่ะว่าเรารู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมนี้นะคะ
อืม
จากของน้ำค้างนะคะน้ำค้างก็ได้รู้สึกแบบว่าเอ่อการได้นั่งตั้งจิตนึกอธิษฐานถึงหน้าพ่อแม่นะคะก็คือทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าสงบจิตใจค่ะทำให้เรานึกถึงหน้าเพื่อนนะคะที่แบบช่วยเหลือให้กำลังใจเวลาที่น้ำค้างมีปัญหามีเรื่องเครียดค่ะพี่กิต
ครับอ่ะส่วนของกิจนะครับกิจคอมเมนต์ว่าทำให้เราเนี่ยมีสติจดจ่อกับลมหายใจทำให้เรานึกถึงพ่อแม่พี่น้องครอบครัวนะครับทั้งญาติสนิทมิตรสหายต่างๆเพื่อนๆอีกทั้งทำให้เราเนี่ยได้มีสติในการกำหนดชีวิตนะครับในการใช้ชีวิตในปัจจุบันอนาคตทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
ใช่ค่ะ อ่าแล้วเราไปลองดูความรู้สึกความคิดเห็นของเพื่อนๆกันไหมคะว่ามีอะไรบ้างเพื่อนได้รู้สึกอย่างไรบ้างกับกิจกรรมนี้ค่ะ
อ่าได้เลยครับงั้นเราไปชมกันเลยครับ
ของโบนะคะ โบรู้สึกได้ใช้เวลากับตัวเองเพื่อทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาค่ะทำให้จิตใจสงบและคิดถึงพ่อกับแม่อยากกินกับข้าวฝีมือแม่ค่ะ ของน้ำตาลนะคะ รู้สึกคิดตามคำที่อาจารย์บรรยายค่ะ คิดถึงเพื่อนๆทุกคน พี่น้อง พ่อแม่ หลานที่บ้าน มีสมาธิได้ตั้งสติอยู่กับตัวเอง คิดทบทวนเรื่องราวที่อยากจะทำค่ะ เห็นภาพเราได้กลับบ้าน กลับไปกินอาหารฝีมือแม่และอยากจะมอบพลังงานบวกพลังงานดีๆให้กับคนรอบตัว ให้มีพลังงานที่ดีในชีวิตค่ะ ของถุงแป้งนะคะ มีความรู้สึกดีๆ จิตใจ มีความสงบมากขึ้น คิดถึงและนึกถึงครอบครัวที่บ้าน นึกถึงความสำเร็จในอนาคตและอยากนำความสำเร็จนั้นกลับไปให้คนที่บ้านภูมิใจค่ะ
อ่าเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมที่สองกันค่ะพี่กิตคือกิจกรรมอะไรคะ
ใช่ครับ กิจกรรมที่สองของเรานะครับก็คือกิจกรรมทายนิสัยนั่นเองครับพี่น้ำค้างอืมกิจกรรมนี้ทำไงบ้างครับ
อืม อ่ากิจกรรมนี้นะคะ อาจารย์นะคะก็จะมานั่งด้านหน้านะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะสมัครใจค่ะ เพื่อว่าแบบเออออกไปทายนิสัยนะคะ ก็คืออาจารย์ค่ะจะไปทายนิสัยของเพื่อนแต่ละคนค่ะโดยที่จะบอกสถานการณ์ต่างๆ
อืม
ค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกค่ะพี่กิต
อ่าจะออกกิจกรรมนี้กิจเป็นคนที่โดนออกไปเองนะครับให้อาจารย์เนี่ยได้ทำนายวันนั้นจะที่กิจจำได้นะครับมีช้อยก็ประมาณว่าถ้าเกิดเราเจอคนแซงคิวเราจะตะโกนด่าหรือไหมหรือว่าจะอยู่นิ่งๆหรือว่าจะเป็นถ้าเราไปเจอคนแก่เนี่ยขายของในตลาดครับเราจะซื้อไหมอะไรอย่างนี้อ่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ออกการทำกิจกรรมนี้เหมือนการดูดวงเลยเนาะ
งั้น ใช่แล้วค่ะอืมงั้นเราลองไปชมคลิปวันนั้นกันเลยดีไหมคะพี่กิต
อืม อ่า ได้เลยครับเพราะว่าวันนั้นกิจออกไปเองตื่นเต้นมากอยากรู้มากว่าแบบอาจารย์เนี่ยจะทายได้ตรงขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมด้วยเลยครับ
ใช่ค่ะไปแล้วกันเลยค่ะ
นางเอกนางเอกเขาเนี่ย เป็นคนที่จิตใจดี
อืม
นะแต่แต่ว่าดูถ้าหนูเลือกว่าสามคือพูดว่าเจอคนแก่คนแก่ช่วยซื้อจริงไหมไม่ต่อไม่ต่อ
ไม่ตอบ
อืม
มัน
แต่ว่าจะบอกว่า ว่าหนูเป็นคนลังเลไหม
นั่งเอง
ลังเลเพราะว่าเพราะว่าสายแคร์ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น
จริง
เออ ไม่จริงนี่ขนาดถ้าตัวแม่นะพูดนี่กูพูดนี่หมายถึงตัวแม่นะคนที่ยังไม่ถึงขั้นตัวแม่ต่างๆว่าขนาดตกงานตัวเองมองไม่ค่อยทันเพื่อนมาขอช่วยยังปฏิเสธยากอีก จริงไหม
จริงครับ
เอาชื่อเล่นเออชื่อเล่นชื่ออะไร กิจเป็นแบบนั้นจริง ถ้าหนูเป็นตัวแม่สายนี้จริงเนี่ยห้องเราใครโดนกิจด่าคนนั้นอย่างแรงนะ มีคนมายืมตังค์ ไม่ค่อยกล้า
เออพี่กิตรู้สึกอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้ออกไปนั่งตรงนั้นนะคะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยทายถูก บ้างไหมคะว่าลักษณะนิสัยพี่กิตตรงตามที่อาจารย์พูดไหมคะ
อ่าวันนั้นนะครับกิจเนี่ยได้เลือก choice ก็คือซื้อของคนแก่ในตลาดครับอ่ะรู้สึกว่าตรงมากพี่น้ำค้างตอนนั้นตื่นเต้นว่าอาจารย์เนี่ยจะรู้จักเราจริงๆไหมจากแค่ choice เหล่านี้อ่ะอ่าวันนั้นเนี่ยได้ถูกทายว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเออโกรธโกรธยากนะครับไม่ค่อยโกรธใครง่ายๆหรอกแล้วก็ถ้ามีใครมายืมเงินเนี่ยไม่กล้าทวงซึ่งจริงมากเยอะที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากแบบก็ไม่กล้าที่จะทวงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบโกรธคนยากมากๆครับเอ่ออีกทั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีสมาธิมีสติในการคิดเพราะว่าจะทำงานเนี่ยรอบคอบครับซึ่งมันจริงมากเพราะว่ากิจเป็นคนที่ไม่หุนหันพลันเล่นนะครับก็คือจะไม่ใจร้อนกับกิจกรรมต่างๆก็ถือว่าอาจารย์เนี่ยทายได้แม่นมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะเหมือนการดูดวงเลยเนาะ
ใช่ครับอืมกิจกรรมนี้
อืม
ตื่นเต้นมากๆอืม
ใช่ค่ะน่าตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ
ใช่ครับอ่ะไปกิจกรรมต่อไปกันเลยไหม ไปกันเลย
ได้เลยค่ะ อ่าเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะพี่กิต
ครับอ่า
คือกิจกรรมอะไรคะ
ครับกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมผู้นำสัตว์สี่ทิศนั่นเองครับกิจกรรมนี้เราได้ทำอะไรกันบ้างครับพี่น้ำค้าง
สัตว์สี่ทิศนั่นเองค่ะ อ่ากิจกรรมนี้นะคะอาจารย์เนี่ยก็จะเลือกให้ออกมาสี่คนค่ะพี่กิตเฮทั้งสี่เนี่ยก็มาจากกิจกรรมที่แล้วนะคะที่เป็นการทายนิสัยที่อาจารย์ทายนิสัยนั่นเองค่ะ
อืม อ่า
อ่าและหลังจากนั้นนะคะอาจารย์ก็ให้เพื่อนๆในห้องทุกคนเนี่ยค่ะวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของตัวเองว่าเหมือนสัตว์อะไรค่ะอ่าแล้วสัตว์ทั้งสี่ทิศเนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไรคะพี่กิต
ครับอ่ะเราก็ได้ไปหาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆเนาะอ๋อสัตว์สี่ทิศเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกครับก็คือกระทิงครับกระทิงเนี่ยเขามีความแบบมั่นใจในตัวเองครับมีอารมณ์ที่หมุนหันผันเล่นแล้วก็เขามีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบสูงครับจุดแข็งของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองครับมีความรับผิดชอบที่สูงแต่จุดที่ควรพัฒนาเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่ครับผู้อื่นเนี่ยจะต้องตามเขาก็เลยแบบมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับสิ่งเนี้ยคิดว่าถ้าเกิดไปอยู่ในการทำงานกลุ่มเนี่ยอาจจะยากไปหน่อยครับอ่าต่อไปครับตัวที่สองคืออินทรีครับอินทรีเนี่ย
อืม ใช่แล้ว
ด้วยลักษณะของกิจเองก็มีความคล้ายๆอินทรีด้วยนะครับเพราะว่าอินทรีเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ครับเขามองการแก้ปัญหาได้เก่งวางแผนได้เก่งครับเพราะว่าอินทรีมันบินสูงใช่ไหมครับมองภาพด้านล่างก็จะมองกว้างๆเพราะฉะนั้นแล้วการวางแผนของเขาเนี่ยก็จะมองภาพเป็นมุมกว้างครับก็เลยทำให้ได้กระบวนการที่ค่อนข้างจะดีเลย
ใช่แล้วค่ะ
จุดแข็งของเขาครับคือมีความคิดสร้างสรรค์วิเคราะห์และแก้ปัญหาได้ดีครับอ่าจุดที่ควรพัฒนาของเขาครับคือบางครั้งเนี่ยมองแผนกว้างเกินไปเป็นนักวางแผนครับก็เลยทำให้งานแต่ละชิ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกเป็น
ชิ้นเป็นอันอ่าค่ะ
เป็นชิ้นเป็นอันใช่ในระยะเวลาที่กำหนดบ้าง
ตัวต่อไปก็คือหนูนะคะลักษณะนิสัยของหนูเนี่ยเหมือนกับน้ำค้างเลยค่ะ
อืม
อ่าหนูเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความเมตตาแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นค่ะพี่กิตแล้วก็รับฟังเอ่อความรู้สึกของผู้อื่นเนี่ยมากกว่าอย่างอื่นค่ะแล้วก็จุดแข็งของหนูเนี่ยค่ะก็คือหนูเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเป็นทีมได้ดีค่ะสามารถความเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมได้แล้วก็อ่าแล้วก็รับฟังผู้อื่นได้ดีค่ะ
ครับ อ่า เป็นฝ่าย cheer up เนาะอืม
ใช่แล้วค่ะส่วนจุดที่ต้องพัฒนาเนี่ยก็มีเหมือนกันค่ะก็คือหนูเนี่ยเป็นคนที่ยอมคนมากเกินไปอ่ะจึงโดนคนอื่นเอาเปรียบใช่แล้วค่ะเอ่อแล้วก็
อ่าใช่ครับ
สุเออสัตว์ต่อไปก็คือหมีค่ะพี่กิตอ่าใช่แล้วค่ะหมีเนี่ยก็จะเป็นคนที่เอ่อมั่นคงไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็มีเจ้าระเบียบวินัยแล้วแล้วก็เอ่อเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอ่าจุดแข็งของหมีนะคะก็คือหมีเป็นคนที่รอบคอบ
อ่าตัวสุดท้ายแล้วเนาะ อืม อื
สามารถวางแผนเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยได้ดีมากๆเลยค่ะอ่า
อ่าใช่เลยครับ
ส่วนจุดที่จะต้องพัฒนาของหมีเนี่ยก็คือหมีเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงทำให้แบบเออปรับตัวได้ช้าค่ะพี่กิตอ่าแล้วก็เป็นคนที่ถ้ามั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ยจะไม่รับฟังผู้อื่นเลยค่ะพี่กิตอืม
อ่า อืม อ่าหรือที่เรียกว่าอนุรักษ์นิยมไหมครับพี่น้ำค้าง
ใช่แล้วค่ะอ่าแล้วหลังจาก หลังจากนั้นเนี่ย
อ๋อก็คือว่าก่อนหลังจากนั้นเราความรู้ที่เราได้มาเนี่ยต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆจาก
อ่า คุณเอิร์ธกิตเมฆนั่นเองค่ะขอบคุณความรู้ดีๆนะคะ
ใช่แล้วครับขอบคุณมากๆนะครับอ่ะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นสัตว์อะไรแล้วก็แยกไปเป็นกลุ่มเนาะพี่น้ำค้างเนาะตามสัตว์สีทิศหลังจากนั้นเราทำอะไรกันครับ
ใช่แล้วค่ะ อ่าหลังจากนั้นเนี่ยคะก็คืออาจารย์เนี่ยจะให้เราวิเคราะห์ความเหมือนแตกต่างกันในทีมของตนเองค่ะพี่กิตอ่า
อ่า
ก็คือให้วิเคราะห์ว่ามีนิสัยมีคำชมคำบ่นแล้วก็มีพฤติกรรมการซื้อของเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรค่ะพี่กิตอืม
อ่าใช่ครับหลังจากนั้นเมื่อเรารู้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้มานั่งล้อมเป็นวงกลมนะพี่น้ำค้างเนาะอ่าล้อมเป็นวงกลมเพื่ออะไรครับ
ใช่แล้วค่ะพี่กิต อ่าเพื่อที่จะนำเสนอของทีมตัวเองนะคะว่ามีอะไรเหมือนแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรค่ะพี่กิต
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ให้เอ่อแต่ละทีมเนี่ยหลังจากที่นำเสนอของตัวเองเสร็จก็ให้ทีมอื่นเนี่ยถามถามอะไรคะพี่กิต
อืม อ่ะเป็นการถามคำถามครับแบบว่าสะท้อนกันนะครับว่าถ้าเกิดสัตว์ทิศนี้ก็คือสัตว์ทั้งสี่ตัวนะครับเจอปัญหาเหล่านี้เนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ
มีวิธีการจัดการปัญหานั้นยังไง
ใช่แล้วค่ะอ่าพี่กิตมีตัวอย่างไหมคะ
อ่า มีครับก็คือวันนั้นเนี่ยกิจเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับในการถามกระทิงครับ
อ่า อ่า
ว่าถ้าเกิดเจอแฟนนอกใจเนี่ยจะทำยังไงครับอ่า
อืม
กระทิงก็ได้ตอบมาว่าเขาเนี่ย จะดูก่อนว่า โดนนอกใจจริงๆไหมอ่า
อ่า
แล้วก็เขาอาจจะมีกึ่งกึ่งวีนิดนึงนะครับอาจจะใช้อารมณ์ด้วยความเป็นกระทิงแต่เขาบอกว่าเขาจะใช้เหตุผลมากกว่าด้วยความตัดต่อตามหลักความเป็นจริงอะนะครับก็ต้องใช้เหตุผลเราต้องอยู่ภายใต้เหตุผลเพื่อที่จะแบบแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างถูกต้องแล้วก็ลงเอยด้วยดีเนาะอย่างพังเนาะอืม
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่ค่ะ ในวันนั้นเนี่ยพี่กิตเนี่ยเป็นกลุ่มหนูใช่ไหมคะอ่าก็คือเราสองคนเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะก็คือลักษณะนิสัยคล้ายกัน
ใช่ครับอืม อ่า ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดต้องทำงานร่วมกันเนี่ยพี่กิตอยากจะทำงานกับสัตว์ตัวไหนมากที่สุดคะ
อ่าถ้าเกิดเป็นกิจนะครับกิจชอบการทำงานกับกินซีครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะมี
อืม
จุดที่
คล้ายกัน
ใช่คล้ายกันแล้วก็แบบไม่ได้ตึงเครียดมากมองภาพกว้างๆแล้วก็ชอบงานที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆกับพี่น้ำค้างอ่ะแล้วพี่น้ำค้างล่ะครับ
ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะ อ่าถ้าเป็นน้ำค้างนะคะน้ำค้างก็จะอยากทำกับกระทิงค่ะเพราะว่าน้ำค้างเนี่ยก็คือเป็นลักษณะหนูก็คือชอบตามผู้อื่นนะก็อ่าเราไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองแต่ว่ากระทิงเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความเป็นภาวะความผู้นำสู
อ่า อืมเข้าใจครับ
งอ่าใช่แล้วค่ะ
อ่าใช่ครับ อืมเขาให้ถือความรับผิดชอบแล้วก็เป็นแบบแผนเนาะอ่าพูดถึงกิจกรรมนี้ก็คือดีมากๆเลยนะครับทำให้เรารู้จักทั้งตนเองรู้จักทั้งเพื่อนเข้าใจนิสัยแล้วก็เข้าใจว่าอะไรคือจุดแข็งจุดอ่อนจุดปรับปรุงของตัวของเราแล้วก็ของเพื่อนๆเนาะเพื่อที่จะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีครับอ่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ
ครับกิจกรรมต่อไปก็คือ message for you นะครับหรือว่ากิจกรรม
แสดงความรู้สึกต่อเพื่อนนั่นเองค่ะ
แสดงความรู้สึกต่อเพื่อนนั่นเองครับอ่ากิจกรรมนี้เราได้ทำอะไรครับพี่คะ
อ่ากิจกรรมนี้นะคะอาจารย์นะคะก็จะให้เราเนี่ยถ่ายรูปลงในเพจนั่นเองค่ะแล้วก็
อ่า
ให้พวกเราเนี่ยคะไปแสดงความคิดเห็นในรูปของเพื่อนๆค่ะโดยที่ไม่ระบุตัวตนค่ะ
อ่าแล้วทำไมครับเป็นทีมหรือว่ารวมๆหรือว่ายังไงครับ
อืม อ่า แกก็จะให้ทำเป็นแก๊งของเพื่อนในกลุ่มเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาพอนะคะก็ทำให้เพื่อนทุกคนในห้องค่ะอืม
อ่าใช่ครับอ่าวันนั้นในทีมของเราก็ประมาณห้าหรือหกหกเจ็ดคนนะพี่มาเนาะอืม
ใช่ค่ะเพื่อนเราเยอะมากคือเราก็คบกันทั้งห้องค่ะแต่ว่าที่มีแก๊งไปทานข้าวด้วยกันก็จะประมาณเจ็ดแปดคนค่ะพี่อืม
ใช่วันนั้นก็ อ่า ใช่ครับอืมอาจารย์ก็ให้แสดงความรู้สึกในส่วนนั้นอ่า
ใช่แล้วค่ะ
วันนั้นก็ได้แสดงความรู้สึกครบเลยในเกมอืมก็พยายามพิมพ์ให้คนอื่นด้วยอ่าวันนั้นพี่น้ำพังแสดงความรู้สึกได้ครบไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อก็เพื่อนในแก๊งคือครบค่ะแต่ว่าเพื่อนในห้องนะคะก็อาจจะมีกลับไปที่หอแล้วก็อาจจะมีแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในค่ะพี่กีดอืมแล้ววันนั้นเนี่ยพี่กีดได้รู้สึกอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ได้อ่านที่เพื่อนๆเขาพิมพ์กันส่งให้ค่ะ
อืมอ่า อ่าสำหรับกิจกรรมวันนั้นนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเพื่อนเนี่ยก็มีความรู้สึกลึกๆกับเราเยอะเนาะความรู้สึกที่ดีแต่ส่วนใหญ่วันนั้นมีความรู้สึกที่ดีหมดเลยไม่มีเชิงลบเลยครับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะทุกคนมีเชิงบวกความคิดเห็นที่เชิงบวกทุกคนเลยค่ะอืม
อืมใช่เป็นกิจกรรมที่มันทำให้เราแบบกระชับมิตรแล้วพี่พังเนาะ
ใช่แล้วค่ะพี่กีด
อืม อีกทั้งอะยังส่งเสริมแบบความปฏิสัมพันธ์ที่ดีของเราภายในห้องกระชับมิตรความสามัคคีอะไรได้หลายอย่างเลยพี่น้อง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถึงเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนพิมพ์ให้เรานะคะแต่ว่าเราก็ได้รู้สึกถึงความจริงใจที่เพื่อนส่งมาให้ใช่ไหมคะก็คือแต่ละคนเพื่อนในห้องนะคะคือน้ำตาซึมกันหลายคนมากเลยค่ะพี่กีด
ใช่ครับ ใช่วันนั้นก็น้ำตาซึมเหมือนกัน
ใช่ค่ะดิฉันก็น้ำตาซึมค่ะ
ซึ้งมากแบบปกติแล้วก็แบบไม่ได้มาพูดว่าแบบเรารู้สึกยังไงกับเพื่อนใช่ไหมแต่วันนั้นเราก็ได้พิมพ์พิมพ์กันอ่า
อืม ใช่ค่ะอืม ใช่แล้วค่ะ
อ่ะอันนี้ก็รู้สึกความรู้สึกเลยคนเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างครับว่าเราพิมพ์กันยังไงหรือว่า
ใช่ค่ะเราลองไปดูกันเลยดีไหม
แสดงความเห็นกันยังไง
จากทีมที่หนึ่งนะคะ
คะพี่
คือยกตัวอย่างอันดาค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ อันดาเป็นคนใจดี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนพูดตรงๆ ถ้าไม่ถูกใจสิ่งนั้นค่ะ เป็นคนที่น่ารักสามารถเป็นที่ปรึกษาเรื่องความรักได้ค่ะ ต่อไปนะคะ อันดาชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ แล้วก็คอยให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างคุยแล้วสบายใจสุดๆ มาดูตัวอย่างของทีมที่สองนะคะ ยกตัวอย่างโป่งค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะโป่งเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเพื่อนตลอด ใจถึงใจ ถ้ารู้ว่าเราลำบากช่วยเหลือทันทีโดยที่ไม่ต้องเอ่ยขอค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคนที่ใจเย็นที่สุดในกลุ่ม มีเหตุผลในการคิดและไตร่ตรองเสมอ สามารถปรึกษาได้ ต่อไปทีมที่สามนะคะ น้ำหวานค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ นิสัยดี แต่งตัวเก่ง หน้าฉ่ำทุกเวลา ช่วยเหลือตลอด ให้คำปรึกษาเก่งค่ะ คอมเมนต์ที่สองเป็นคนน่ารัก มี energy เอ่อพลังบวกล้นหลามให้แก่เพื่อน ปรึกษาได้ พึ่งพาได้ แล้วก็ช่วยงานกันตลอดค่ะ
อ่ามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับพี่น้ำค้างนั่นก็คือกิจกรรมการ
ใช่ค่ะ
selfie check out ครับแล้วก็
Reflection นั่นเองค่ะ
ครับอ่าก็คือว่าเราเนี่ยถ่ายรูปหน้าตัวเองครับ อาจจะคู่เพื่อนก็ได้คนเดียวก็ได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อที่จะลงไปใน Padlet ครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการตอบคำถามเพื่อ reflect action ครับมีทั้งหมด สี่ ข้อครับ ก็คือ หนึ่ง ครับได้เรียนรู้อะไรบ้าง สอง ครับก็คืออมีความรู้สึกในกิจกรรมวันนี้
อ่าสามนะคะก็คือเราชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดค่ะแล้วก็เอ่อข้อสุดท้ายนะคะก็คือเราชอบกิจกรรมไหนน้อยที่สุดนั่นเองค่ะอืม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับวันนั้นเนี่ยพวกเราตอบอะไรกันบ้างแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยตอบอะไรกันบ้างครับไปกันเลย
ใช่แล้วค่ะ ได้ค่ะไปเลย
อ่าเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปวิดีโอของเรานะพี่พาเนาะเป็นการสรุปกิจกรรมแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่
เรามาเริ่มมาที่อันดับแรกเลยอืม
ความรู้สึกอ่าความรู้สึกภาพรวมของที่ได้ทำกิจกรรมไปในสัปดาห์นี้ค่ะอ่า
อ่าในส่วนของกิจนะครับรู้สึกว่ามีความสนุกมากครับแล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆทำให้เราเนี่ยได้นึกถึงครอบครัวมีสติกับตัวเองเนาะอีกทั้งเนี่ยมีความสนุกสนานครับทุกกิจกรรมเนี่ยกิจชอบมากๆครับพี่น้ำค้างนะครับ
อืม ใช่ค่ะสำหรับน้ำค้างนะคะก็รู้สึกอิ่มเอมใจเหมือนกันค่ะตอนที่ได้แสดงความรู้สึกเนี่ยก็คือเห็นเพื่อนน้ำตาซึมก็น้ำตาซึมตามค่ะพี่กิตแล้วก็รู้สึกว่าทุกกิจกรรมเนี่ยมีทั้งความสนุกแล้วก็ตื่นเต้นเร้าใจค่ะ
ใช่ครับ อ่าแล้วพี่น้ำค้างชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดครับ
อ่ากิจกรรมที่ชอบนะคะก็คือกิจกรรมสัตว์สิทธิค่ะพี่กิตอ่าเพราะว่าเราจะได้รู้ลักษณะนิสัยของตัวเองแล้วก็ได้รู้ว่าแบบเพื่อนเพื่อนรอบข้างเนี่ยมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไรบ้างค่ะแล้วก็อ่า
อ่า อ่า ส่วนกิจกรรมที่ประทับใจที่สุดแล้วครับ
ใช่ค่ะส่วนกิจกรรมที่ประทับใจเนี่ยก็จะเป็นเอ่อแสดงความรู้สึกต่อเพื่อนนั่นเองค่ะเพราะว่าเอ่อเรารู้สึกว่าแบบจะได้รู้ว่าเพื่อนเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเรานั่นเองค่ะ
อืม อ่าครับ
อ่าแล้วส่วนพี่กิตนะคะรู้สึกแบบชอบกิจกรรมไหนที่
อ่ากิจกรรมที่กิจชอบที่สุดนะครับก็คือ loving kindness meditation ครับหรือว่าการนั่งสมาธินะครับรู้สึกว่ากิจกรรมเนี้ยมันทำให้เราสงบแล้วก็มีสติกับตัวเองครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีอ่ายังไงครับสติจดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้างอยู่กับตัวเองให้มากแล้วก็ได้นึกถึงครอบครัวครับอ่าส่วนกิจกรรมที่ประทับใจที่สุดนะครับก็คือกิจกรรมอ่า
อ่า ประทับใจอ่า
เหมือนพี่น้ำค้างนะครับก็คือที่ได้ส่ง message ให้เพื่อนนะครับว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับเพื่อนอ่ะก็ทำให้เราเนี่ยได้เปิดใจกันนะครับว่าเรามีความรู้สึกดีๆยังไงให้เพื่อนบ้างครับ
อ่าเช่นเดียวกัน อ่าต่อไปเรานะคะเอากิจกรรมทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะคะมา adapt หรือว่าเอามาเชื่อมกับ ห้า ซี นั่นเองค่ะ
อ่าครับเรามาดูนะครับว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยมาเชื่อมกับห้า C บ้าง
ใช่ค่ะ
C แรกครับ critical thinking ครับคือการคิดอย่างมีวิจารณญาณนั่นเองครับพี่น้ำค้างตัวนี้เนี่ยสามารถไปเชื่อมในช่วงของการตอบคำถามในช่วงสัตว์สถิตครับเมื่อเพื่อนโยนคำถามไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็ตอบคำถามนั้น เราจะต้องตอบยังไงให้มีวิจารณญาณแล้วก็มีสติมากที่สุดว่าเราควรแก้ปัญหายังไงให้ปัญหานั้นลงเอยด้วยดีครับต่อไปครับก็คือ contemplation ครับคือการใคร่ครวญมีสติกับตัวเองครับตัวนี้เนี่ยไปเชื่อมกับกิจกรรม loving kindness meditation ครับก็คือการนั่งสมาธิแล้วก็นึกถึงหน้าพ่อแม่ครับกิจกรรมนี้กีคิดว่าเราจะได้มีสติอยู่กับลมหายใจของตัวเองนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้างครับอ๋อก็คือว่ามีจิตจดจ่ออยู่กับลมหายใจทำให้เรามีสติแล้วก็มีเกิดจิตใจที่สงบขึ้นครับ
อ่าค่ะ ต่อไปก็ creative thinking นะคะก็คือการมีจินตนาการการคิดอย่างสร้างสรรค์นะคะเอ่อน้ำค้างคิดว่าน่าจะเอาไปเอ่อใน สัตว์สีทิศนั่นเองค่ะก็คือการช่วงการถามคำถามค่ะก็คือเราจะถามคำถามอย่างไรอย่างสร้างสรรค์นะคะถามในเชิงบวกไม่ถามในเชิงลบก็คือถามอย่างไรไม่ให้ไป
อ่า อืม อ่า กระทบจิตใจ
ใช่ค่ะกระทบจิตจิตใจกับเอ่อคนอื่นค่ะอ่าอ่า
อืม อ่า
C ต่อไป communication นะคะก็คือการสื่อสารนั่นเองค่ะอ่าน้ำค้างคิดว่าทุกกิจกรรมนะคะก็คือต้องใช้การสื่อสารนั่นเองค่ะแต่ว่า
อ่าใช่ครับ ใช่เลยครับ
เอ่อกิจกรรมที่เน้นที่สุดนะคะก็คือสัตว์สีทิศนั่นเองค่ะเพราะว่าจะต้องมีการนำเสนอการถามคำถามแล้วก็การตอบคำถามค่ะและจะต้องพูดค่ะพี่กิตอ่า
ใช่ครับ อืม ใช่ครับการพูดคือการสื่อสารนะครับทุกอย่างเนี่ยก็ใช้การสื่อสารคือไปเชื่อมกับ
ใช่แล้วค่ะ
communication นั่นเองครับอ่าที่สุดท้ายครับก็คือ
ใช่แล้วค่ะ
collaboration ครับนั่นก็คือการทำงานร่วมมือกันเป็นทีมความสามัคคีครับตัวนี้ไปเชื่อมกับอะไรครับ
ใช่แล้วค่ะ อ่าตัวนี้นะคะก็ไปช่วงกับเอ่อสัตว์สีทิศเหมือนกันค่ะพี่กิตอ่า
อ่าในช่วงที่เราเนี่ยได้ระดมความคิดกันเนาะเออใช่ครับ
ระดมหัวสมองใช่ค่ะแล้วก็เอามา คิดร่วมกันค่ะอ่า
ใช่ครับว่าอะไรที่เราเหมือนกัน
แล้วก็แตกต่างกันนั่นเองค่ะอืม
อ่านี่แหละครับก็เลยไปตอบโจทย์
collaboration นั่นเองค่ะอ่า
collaboration ครับอ่านี่นะครับคือโดยรวมแล้วคือทุกกิจกรรมเลยนะครับเชื่อมได้ทั้ง
ใช่ค่ะ เชื่อมกับ
ห้าซีเลยก็ถือว่าการสอนของอาจารย์ณรงค์เนี่ยนะครับตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีครับ
ห้าซี เลยค่ะอืม ใช่แล้วค่ะครบห้าซีเลย ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปนะครับก็คือการนำกิจกรรมที่เราได้ทำเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับพี่นภัสในส่วนของการนำมาปรับใช้นะครับทุกกิจกรรมเนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์หลัก
ใช่ค่ะ
ห้า ซี แล้วนะครับอย่างที่เราบอกไปแน่นอนครับถ้าเกิดเรานำหลัก ห้า ซี มาปรับใช้ในประจำวันเนี่ยสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างเรียบง่ายราบรื่นแน่นอนครับอ่า ในส่วนของกิจกรรมเนี่ย ส่วนของการนั่งสมาธิครับในปัจจุบันเราเห็นว่าคนเนี่ยไม่ค่อยจะนั่งสมาธิกันเท่าไหร่ครับพี่นภาอ่ะแต่ถ้าเรานั่งเนี่ยเราสามารถมีสติในการยั้งคิดยั้งทำแล้วก็มีสติในการคิดวิเคราะห์สิ่งต่างได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการวางแผนต่างๆครับจะทำให้เราเนี่ยมีสติมากยิ่งขึ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นหลักของผู้นำสี่ทิศครับถ้าเรานำไปใช้ในองค์กรบริษัทหรือว่าการทำงานการเรียนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้จักฉันรู้จักเธอมากยิ่งขึ้นครับทำให้เราเนี่ยสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกความนึกคิดของผู้อื่นได้แล้วก็ตัวเองได้เช่นกันครับ
ใช่แล้วค่ะ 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 อ่าส่วนต่อไปก็คือนำไปใช้ในอาชีพครูนะคะแน่นอนนะคะว่าต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะต้องไปเจอกับนักเรียนใช่ไหมคะเราสามารถนำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยค่ะไปปรับใช้ในการเรียนการสอนกับนักเรียนได้นะคะอย่างเช่นการนั่งสมาธินะคะ
ใช่เลยครับ ใช่ครับ
อ่าในสมัยเนี้ยนักศึกษาเอ้ยนักเรียนทุกคนเนี่ยก็จะแบบเออทุกคนจะบางคนจะมีความเออสมาธิสั้นใช่ไหมคะการนั่งรวบรวมทำสมาธิเนี่ยก็จะให้จิตใจปลอดโปร่งขึ้นให้นักเรียนเนี่ยสามารถเอ่อทำการอ่านการเขียนอะไร
ใช่เลยครับ ได้อย่างมีสติมากขึ้นอ่าขณะเราเรียนตอนของอาจารย์อารมณ์เนี่ยยังให้เรานั่งสมาธิบ่อยๆเลยครับอ่า
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะอืม อ่าแล้วก็อย่างกิจกรรมสัตว์สิทธินะคะก็สามารถนำไปใช้สอนนักเรียนได้เช่นกันค่ะก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักนิสัยของตัวเองแล้วก็รู้จักนิสัยของเพื่อนๆนะคะว่าแล้วก็สามารถเอ่อเอามาทำงานเป็นทีมร่วมกันได้ค่ะแล้วก็เราเนี่ยก็จะได้รู้จักนิสัยของนักเรียนด้วยค่ะ
ใช่เลยครับอ่าแน่นอนครับว่าจากที่พูดมากิจกรรมกิจกรรมมีประโยชน์มากๆในการไปปรับใช้ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อาชีพครูค่ะ
อ่านั่นเลยครับ
อ่ะต่อไปก็คือจุดเด่นของคลิปค่ะพี่กิตคิดว่าในคลิปเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
ครับในส่วนจุดเด่นของคลิปครับผมคิดว่าคลิปของเราเนี่ยมีการส่งเอ่อรับตอบคำถามอ่าการโต้ตอบกันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีและก็
ตอบรับโต้ตอบโอเคค่ะอืม
smooth ครับเอ่อเกิดความสนุกสนานการพูดที่เป็นธรรมชาติเนาะพี่ลำพางเนาะอืม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ใช่ อ่าใช่ค่ะแล้วก็เอ่อมีคำพูดที่ชัดเจนใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับการควบกล้ำหรือว่าอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยมีการคิดสร้างสรรค์ในคำพูดที่ดีเนาะอ่าแล้วก็
กำอืม ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะอ่าส่วนเรื่องของกราฟิกการตกแต่งคลิป
อืมใช่ครับอืมในส่วนที่ของเราเนี่ยก็จะมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่จะ
ใช่ค่ะ
สร้างความตื่นเต้นแล้วก็ให้คลิปของเราเนี่ยไม่น่าเบื่อครับอืม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นส่วนที่คลิปของเราเนี่ยจะต้องปรับปรุงครับมีอะไรกันบ้างครับพี่นภา
อ่าสำหรับน้ำค้างคิดว่าเอ่อสิ่งที่ต้องปรับปรุงเนี่ยก็คือการดำเนินงานพี่กิตเพราะว่าเอ่อการดำเนินงานของเราเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดสภาพอากาศได้ใช่ไหมคะพี่กิตใช่ค่ะการเดินทางมาของเราเนี่ยก็คือมีฝนตกค่ะพี่กิตอืมใช่ค่ะ
อ่า อืม อ่าใช่เลยครับ อืมใช่ครับบางทีทำให้การถ่ายวิดีโอตอนมามอนี่ค่อนข้างจะยากเนาะเพราะหอของเราก็ค่อนข้างจะไกลกัน
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นี่แหละครับสิ่งที่ปรับปรุงก็อาจจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศนี่นะครับแต่ว่าเราก็ปรับปรุงไม่ได้เพราะมันกำหนดไม่ได้เนาะอืม
สภาพอากาศค่ะอ่า ใช่ค่ะส่วนในเรื่องของคลิปเนี่ยเอ่อพวกเราคิดว่าพวกเราทำดีทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ใช่เลยครับหาจุดปรับปรุงค่อนข้างที่จะยากแต่ก็มีบ้างเออเนาะอืม
ใช่ค่ะ มันก็มีแหละค่ะแต่ว่า เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ใช่เลยครับ
ในความรู้สึกวันนี้พี่กิตคิดว่าจะต้องเพิ่มกิจกรรมอะไรเข้าไปบ้างอีกบ้างไหมคะ
อ่าในส่วนตัวของกิจนะครับมีรู้สึกว่ากิจกรรมในวันนี้ค่อนข้างจะครบถ้วนแล้วครับมีการนั่งสมาธิก่อนเข้าคาบแน่นอนว่าทำให้มีสติในการเรียนรวมถึงศาสตร์สี่ทิศครับทำให้เรารู้จักร่วมมือกันทำงานร่วมสื่อสารทำให้เรารู้จักซึ่งกันและกันและอีกทั้งเนี่ยมี message ถึงเพื่อน
ใช่ค่ะ
ส่งความรู้สึกนี่คิดว่าครบถ้วนแล้วครับไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมก็ถือว่า
ใช่ค่ะ ดีแล้ว
ดีแล้วใช่ครับ
อืม สุดท้ายนี้พวกเราขอจบการดำเนินคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณอาจารย์และขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครั บ
She's ready, she's steady, she's up on her feet, dancing on the water to her own kind of beat. She's in it, she's on it, she's rocking her skills, tearing up the current like the girl's got gills. Pop up, lean inside, side, lay back, hang ten, go for a ride. Catch that curl, get into the tube, do the mahi mahi, make your tail fin move. She's the queen of the waves. Check it out, she's spinning that board around. Queen of the waves. No one's gonna take away her crown.
Her Majesty is dropping in.
Surf's up, bow down. She's the queen of the waves. She's floating, she's flying, she's so out of reach. Zuma to Laguna, she's the best on the beach. High tide, low tide, riptide too. She's in it to win it for Malibu. Pop up, lean inside, side, lay back, hang ten, go for a ride. Catch that curl, get into the tube. Do the mahi mahi, make your tail fin move. She's the queen of the waves. Check it out, she's spinning that board around. Queen of the waves.